สถานการณ์ของโลกในปัจจุบัน อสังหาริมทรัพย์ตกต่ำสุดขีด อันเนื่องมาจากโรคโควิดที่ระบาดทุกหัวระแหงของโลก อีกทั้งการก่อสงครามที่มีแววว่าจะเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่สาม มีบุรุษผู้หนึ่ง ชักชวนผู้คนมาร่วมลงทุนกว้านซื้ออาคารสูงจำนวน สิบสอง แห่ง เพื่อพัฒนาเป็นเมืองล้ำสมัยมารวย บุรุษผู้นี้เป็นผู้นำด้านการสร้างที่พักอาศัยของเหล่าดวงวิญญาณ สร้างรูปแบบใหม่แห่งการพัฒนา เพื่อผู้คนทั่วโลกทุกเชื้อชาติทุกศาสนา บุรุษผู้นี้ได้ย้ำเตือนกับมนุษยชาติว่า เมื่อมนุษย์เลื่อนขึ้นสู่ดวงวิญญาณแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้จบเพียงแค่นี้ ทุกดวงวิญญาณจะต้องดำรงชีวิตต่อไปในโลกที่สอง บุรุษผู้นี้ได้ตระหนักถึงความเป็นจริง จึงได้ชักชวนผู้คนทั่วโลกทุกเชื้อชาติทุกศาสนา เขาได้ชี้นำให้มนุษย์โลกจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองและครอบครัว จัดหาที่อยู่อาศัยที่เหมาะสม จะเตรียมข้าวของเครื่องใช้ ยานพาหนะไว้ล่วงหน้า ขนส่งให้ได้มากที่สุดเพื่อตัวคุณเองและคนที่คุณรัก ด้วยความปรารถนาดี คุณมารวยสุวานิชผู้คิดค้นก่อตั้งเมืองล้ำสมัยมารวย